Honor Power สมาร์ทโฟนแบตอึด 8,000 มิลลิแอมป์ชิปเซ็ต Snapdragon 7 Gen 3 เตรียมเปิดตัววันที่ 15 เมษายนนี้ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปข่าวสารกันดีกว่าครับ กำหนดเปิดตัว Honor confirm แล้วเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ Honor Power ในวันที่ 15 เมษายน 2025 นี้ จุดเด่นหลักนะครับก็คือคาดว่ามีแบตเตอรี่ที่ขนาดใหญ่ 8,000 มิลลิแอมป์รองรับการใช้งานที่ยาวนานมาก รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ด้วย และชิปเซ็ตเนี่ยเป็น Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3 SM7550 ซึ่งจะเน้นประหยัดพลังงานประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น และแน่นอนฟีเจอร์การเชื่อมต่อรองรับการส่งข้อความผ่านดาวเทียม อ้างอิงข้อมูลจาก 3C นะครับ อันนี้จะเป็นของจีนนะครับ หมายเลขโมเด็ม DVD-AN80 ครับ โดยมือถือรุ่นนี้นะครับจะมีการโปรโมทภาพที่ถ่ายกลางแจ้งนะครับ เน้นสมาร์ทโฟนที่แบตอึดน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับการใช้งานกลางแจ้งเลยครับ ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมนะโพสต์ของ Honor เมื่อวันที่ 1 เมษายนทำให้บางคนนะคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่นนะครับในตอนแรก และแล้วก็มีการเปิดเผยรายละเอียดสเปคและดีไซน์เต็มๆเลยนะครับ แล้วพร้อมวันเปิดตัววันที่ 15 เมษายนนี้ และนี่ผมก็อ่านข่าวจากช่องดอยแซนนะครับ ขอบคุณมากครับ